เรียนท่านคณะศึกษาดูงานทุกท่าน โรงเรียนวัดโกรกประดู่ Creative Tech Academy สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาบุรีรัมย์เขต1ขอต้อนรับทุกท่านด้วยความยินดียิ่ง เรามุ่งมั่นพัฒนาคุณภาพการศึกษา ควบคู่กับการนำเทคโนโลยี มาประยุกต์ใช้อย่างสร้างสรรค์ เพื่อเตรียมความพร้อมให้นักเรียนของเราสู่โลกดิจิทัล โรงเรียนของเราให้ความสำคัญกับการบูรณาการเทคโนโลยี ในการบริหารจัดการและการเรียนรู้ เพื่อยกระดับการศึกษาให้ก้าวทันต่อยุคสมัย ในส่วนของการขับเคลื่อนการเรียนรู้ เครื่องมือหลักของเราคือ Google Workspace for Education ที่ช่วยส่งเสริมการทำงานร่วมกัน การสื่อสารที่มีประสิทธิภาพ และการเข้าถึงแหล่งข้อมูลที่หลากหลายสำหรับครูและนักเรียน ควบคู่ไปกับการบริหารจัดการที่มีประสิทธิภาพ เรายังได้พัฒนาระบบบริหารสถานศึกษาไร้กระดาษ เพื่อเพิ่มความคล่องตัวในการจัดการข้อมูล ลดขั้นตอนที่ซับซ้อน และสร้างความยั่งยืนในการบริหารจัดการ ที่สำคัญยิ่งไปกว่านั้น เรายังให้ความสำคัญกับการศึกษาและประยุกต์ใช้ AI เพื่อการบริหารสถานศึกษา และการเรียนรู้สู่ผู้เรียน เพื่อช่วยในการวิเคราะห์ข้อมูลการเรียนรู้ และสนับสนุนการตัดสินใจอย่างมีประสิทธิภาพ และอีกหนึ่งเครื่องมือที่โดดเด่นคือ Canva for Education ซึ่งเป็นเครื่องมือสำคัญที่ช่วยส่งเสริมความคิดสร้างสรรค์ และทักษะการออกแบบสื่อการเรียนรู้ของทั้งครูและนักเรียน โรงเรียนวัดโกรกประดู่ มุ่งมั่นที่จะเป็น Creative Tech Academy ที่สร้างสรรค์สภาพแวดล้อมการเรียนรู้ที่ทันสมัย และพวกเรายินดีเป็นอย่างยิ่งที่จะได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ประสบการณ์กับทุกท่าน